กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะ เขามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านที่มีภูมิลำเนาอยู่ภาคเหนือนะคะ ก็คือจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะสำหรับคนที่อยู่ภาคเหนือนะคะ ฟรีดาวน์ติดแบล็คลิสต์วางดาวน์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทด้วยค่ะ แต่สำหรับท่านที่ไม่ใช่คนในโซนของภาคเหนือนะคะ ก็ตัดสดไปเลยค่ะ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะคะ เครื่อง สองจุดสอง เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม รถกระบะตัวสูงดูแข็งแกร่งบึกบึนค่ะ ภายในสภาพยังดีนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน โลโดยประมาณนะคะ เลขไมล์กับราคานี่เท่ากันเลยนะคะทุกท่าน ราคาเงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ตัวรถนะคะได้เดิมๆค่ะทุกท่านน็อตไม่ขยับนะคะ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น ยางดีทั้งสี่เส้น ภาษีพรบปี หกแปด ถึงเดือนกันยายนค่ะ รถสวยเลยนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้วิ่งได้สบายทางใกล้ทางไกลเดินทางกันได้ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ค่ะ แรงดีประหยัดด้วยนะคะ ทรงก็สวยแบบนี้ มาพร้อมยางดีทั้งสี่เส้น สนใจโทรคุยโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะ ไม่ว่าท่านจะเป็นคนภาคเหนือหรือเปล่านะคะ ก็สามารถซื้อได้ แต่ท่านเป็นคนภาคอื่นแค่จัดไฟแนนซ์ไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ